วันจันทร์ ไทย เวลาเที่ยงคืนนะครับ เข้าไหมเงียบกิ๊บ สวัสดีครับเออีสานในกรุง วันนี้มาตกปลาบ่อร้างมาตั้งแต่5 โมงแลงแล้ว5 โมงลงก็ลงได้บานานานะครับ เงียบนะครับเบิดคืนแล้วก็ เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ เข้ามาในรถยุงกัด กัดปากอีกแล้วยุงหลาย กัดแต่ปาก เดี๋ยวไป เบิ่งมื้อเช้าเลยว่าสิเป็นจั่งใดครับ กลางคืนเงียบ ปลาเปลี่ยนแล้วนะครับ คือน่าจะ เริ่มเงียบนะครับ เพราะว่าน้ำลงแรงบ่รู้ว่าสิจั่งใด แต่ว่าตะเพียนยังรับแขกเหมือนเดิม แต่ว่าปลาใหญ่ถอยนะครับ ถอยไปไสบ่รู้แต่ว่าเงียบ ไป นอนจักตื่นเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับ มาครับตัวแรก เช้า ตะเพียน ตะเพียนก็ยังดี ใสสวยอยู่ ครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้ว 6 โมงปลาตะเพียนก็เริ่มเข้า เบิ่งมื้อนี้ สิมานบ่ แต่ว่าได้นวลจันทร์ไซโลมาแล้วตัวหนึ่ง น่าจะโอเค ฝนคือสิตกนี่แหละ ฝนมันจะตกคือหยังนี่ ไปวันนี้จะเป็นเหมือนเดิมครับ กล้องติดอยู่ข้างหน้า <laughs> เพื่อความสะดวก ไปเบิ่ง ก่อนจะแกง6 โมงเช้า ตะเพียนเริ่มเข้าแล้วครับ หลุดหรืออยู่ หลุดหรืออยู่ สองหมากเลย ใกล้ๆนี่ไง เอาใกล้ๆนี่ไง ไงปลานิล
ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ตัวกำลังสวย วันจันทร์ ไทย เนาะแข็ง เกือบเอาหลักไปด้วยเมื่อกี้ อันตรายมากเลย น้ำแข็งหมดยังครับ
น้ำแข็งอะไรพี่
น้ำแข็ง
พี่จะเอากี่บาท
แข็งหลอดเหรอครับ นี่ไหน
ขายยังไงครับมี
5 บาท 10 บาท
อ๋อเป็นแช่ปลาดิ
อ๋อ แล้วผมออกไปซื้อมาแต่แล้วพี่จะเอาเท่าไหร่จะเอาปลาพี่ดีกว่า
มีแบ บยังไงบ้าง
มีหลอดใหญ่เลยครับ
อ๋อหลอดใหญ่แล้วก็บดบ่
บดหมดเลยดิ
บดหมดอันนี้ก็ได้ครับ
เอาเยอะไหมอ่ะ
เอาให้มันท่วมปลาก็พอครับ
เยอะ ปลาอะไร
ปลานวลจันทร์
นี่
ครับพกไปแล้ว
โค้กเหลือขวดนึงพี่
อ๋อคนนึงครับ โอ้ยหอน
ยอมออกไปซื้อพอดี ออกไปเซเว่นอยู่ เดี๋ยวจะมันแข่งกิน ไหม
ครับผม
อะไรไหม
ใช่ พอแล้วก็ได้ หมดแล้ว
พี่เมื่อกี้พี่จะสั่งอะไรโค้ก
โค้ก
เอาให้หมดเลย
หมดเลย
ผมออกไปซื้อทีเดียว
โค้ก
เราเปิดโค้กทีเราก็จะเอาน้ำแข็งนี้ แข็งน้ำแข็งกิน เดี๋ยวออกไปซื้อตรงนี้
เท่าไหร่ครับ
แข็ง10 บาทโค้กก็30 บาท โค้ก20โอ้โหนี่ก็หมด
เดี๋ยวพี่มันหมดพี่ ค่ะ
ครับผม อ๋อน้ำแข็งคุกหนึ่งเลย ปลาตัวเดียว
ยาอยู่ในกระเป๋าเลย
คักบ่ โอ้ย ดึงสุดได้ปะ พอดีครับ เดี๋ยว ขยับฝั่งนี้ให้ น่าจะเข้าช่วงบ่าย บ่บ่ายก็แลง โอ้ เขาได้ย่ำเลย ยังสด มื้อนี้ก็แลงแล้วนะครับ โอ้ ปลาบ่เข้าแม่ ปลาแบบเงียบกริบเลยบัดนี้ บ่เข้า เข้าก็ตัวน้อยนะครับ เข้าเป็นตะเพียนน้อย วัดบ่ติด วัดจนเมื่อยก็บ่ติด ต่อไปสิมานะ ช่วงนี้แนะนำให้เข้าทางในนะครับ โซนทางใน เขาย่างเข้าไปโซนทางในนะครับ โซนทางในปลาเข้านะ ทางในเขาเจ้าย่างเข้าไปคราวเดียว เข้าไปในปลานิลปลาหยังมา มีแต่ไซส์โลนะครับ ไซส์โล ไปคราวเดียวก็ได้ แต่ว่าบาทางหน้าๆ นี่เข้าแต่บาหน้า บาทั่วไปบ่ปานใดนะ บาที่เคยเข้าก็บ่เข้านะครับ นี่เงียบกริบเลยบัดนี้ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ก็สิมีเล็กๆ น้อยๆ นะ ก็สิมีปลานวลจันทร์นะครับ ที่ได้เมื่อคืนนี้ น้าเพิ่นวัดให้ บ่เห็นนำเพิ่นนะครับ เพิ่นวัดให้ใส่กระสังเรียบร้อย มื้อนี้ก็ได้น้อยๆ ครับ ได้บ่หลายก็พอกินละ ไป เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้บ่แห้วนะ แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้บ่หลายนะ เจอกันคลิปหน้าครับ ไป